Preview. Preview.
สวัสดีครับ
ผมจรัส รวีทัพพรหมครับ
ผมอ่านชัชวาลแววโคกสูงครับ
ผมเอิร์ธปารินศรีเดชครับ มาจากพะเยาทีม Holo ครับผม
ผลงานที่กลุ่มพวกผมทำก็คือเป็นคลิปวิดีโอนำเสนอกับสถานที่ท่องเที่ยวภายในภาคเหนือ โดยจะเน้นจังหวัดพะเยาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงครับ สาเหตุที่กลุ่มพวกผมทำประเด็นนี้ก็คือในกลุ่ม จังหวัดภาคเหนือ หรือว่าในจังหวัดพะเยาของที่พวกผมอยู่เนี่ยครับมีนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น แล้วก็นักศึกษา ชอบท่องเที่ยวกัน แล้วก็ยังขาดจิตสำนึกในเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการทิ้งขยะ หรือว่าการทำลายสิ่งแวดล้อม ทางพวกผมก็เลยคิดว่าอยากจะทำการท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ในตัวคลิปวิดีโอของผมได้ปรึกษากันแล้วก็โจทย์เขาจะมา 2 ถึง 5 นาที ในระหว่างคลิปพวกผมก็จะสอดแทรกเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ อะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นการอนุรักษ์ หรือว่าการรณรงค์ให้เขามีใจที่รักสิ่งแวดล้อมมากขึ้นครับ ประเด็นของพวกผมจะอยู่ในแพลตฟอร์ม YouTube ครับ เนื่องจากเข้าถึงง่ายแล้วก็ ตรงกับ กลุ่มวัยที่เขาสนใจกันครับ กลุ่มพวกผมคิดว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีครับ เนื่องจากเขาทั้ง support แล้วก็เปิดโอกาส ให้เด็กรุ่นใหม่ หรือว่าคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ อยากจะทำสิ่งใหม่ๆ ได้เข้ามาโชว์ของ แล้วก็ พัฒนาอีกทั้งส่งเสริมกับคนที่มีความคิดแต่ ไม่มีงบประมาณเป็นอะไรที่ดีมากเลย